สวัสดีครับ อ่าได้ยินกันไหมเอ่ย ได้ยินไหมครับ เอ่อ ไม่ได้ยินเสียงนี่นะ ไม่ได้ยินเสียงผมใช่ไหม เอาละสิ สวัสดีครับ สวัสดีครับอ่าสวัสดีครับไม่ทราบว่าได้ยินเสียงผมไหมครับ ตอนตอนนี้อ่าขอเสียงหน่อยครับขอเทสเสียงนิดหนึ่งนะครับมีใครได้ยินเสียงผมไหมครับ โอเคได้ยินกันนะ โอเคนะครับ แสดงว่าเสียงเสียงมันอาจจะไปช้านิดหนึ่งนะครับ อ่าสวัสดีครับทุกท่านนะครับ อ่าผมในนามของ อ่าเรียกว่าพี่ออสแล้วกันนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Forex Indicator System Thailand นะครับ ก็จริงๆแล้วบางท่านก็อาจจะรู้จักผมมาบ้างแล้วนะครับแต่บางท่านก็ยังใหม่ๆใหม่ๆกันอยู่ก็อาจจะไม่ยังยังไม่รู้จักกันนะครับ ก็ขอแนะนำตัวก่อนแล้วกันนะ อ่าผมเองก็ ชื่อศิลพัฒน์นะครับชื่อเล่นชื่อออสนะครับเรียกว่าพี่ออสก็ได้นะครับไม่ต้องไปเรียกอาจารย์อาจารย์นะครับ เรียกพี่ออสเฉยๆก็ได้นะครับ จาก ผมไม่รู้ว่ามากันครบหรือยังนะ ตอนนี้กี่คนแล้วผมไม่ทราบนะครับ ผมจะพูดไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้อาจจะ อ่าไม่มีอ่าไม่มีวิดีโอหรือเนื้อหานะครับเพราะว่าตอนนี้แชร์ไม่สามารถแชร์วิดีโอได้นะครับ มันจะกระตุกนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับทุกท่านนะครับ ขัดข้องนิดหน่อยนะ โอเคตอนนี้น่าจะมากัน อ่าผมไม่รู้ว่าครบครบทุกกลุ่มทุกกลุ่มหรือยังนะ อ๋อตอนนี้กี่คนสามสิบ นี่คืออะไรสี่สิบสามคนใช่ไหมครับ โอเค ตอนนี้ทาง ในทางกลุ่มเรานะครับ ร่วมด้วยแอดมินโตแล้วก็ ทีมงาน ผู้ฝึกสอนนะครับ ได้ เปิดคอร์สอบรมนะครับ ตั้งแต่พื้นฐาน ถึงคอร์สคอร์ส advance นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อให้ทุกท่านนะครับ เอาไปเป็นแนวทางในการ ทำตลาดนะครับทำตลาด Forex นะครับ อาจจะมีประโยชน์ได้ไม่มากก็น้อยนะครับซึ่งผมเองนั้น อตอนนี้ นะครับก็อยู่นะครับ เบื้องหลัง นะครับแห่งความสำเร็จพวกนี้นะครับ อาจจะเป็นคอยกำลังคอยเป็นกำลังใจนะครับอาจจะมีการให้ข้อมูลบ้าง นะครับ เล็กๆน้อยๆนะฮะ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยตอนนี้ก็ได้ทำระบบนะครับกำลังทดสอบอยู่นะฮะที่ผมได้แชร์ไป นะครับซึ่งจะเป็น ตัวอินดี้ นะครับ ตัวอินดี้ ที่มีการอบอกอจุดเข้าจุดออกนะครับ คิดว่าอีกไม่นานคงจะได้ใช้กันนะครับ ส่วนเรื่อง คอร์สต่างๆนะครับที่ทางทีมงานเราได้ ทำขึ้นมาแล้วก็เป็น รูปแบบการสอนนะครับ ตรงนี้ก็ ก็ต้องฝากนะครับ คณะ เรียกว่าเป็น น้องๆพี่ๆหลายท่านนะครับที่ได้เข้ามาเป็นผู้ถ่ายทอดนะครับ ถ่ายทอดการใช้ ระบบนะครับหรือคอร์สการสอนต่างๆพวกนี้นะครับ ให้กับทุกท่านนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับมีคำชี้แนะหรือว่า สอบถามอะไรก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ส่วนรายละเอียดเรื่องชื่อของผู้สอนหรือว่าผู้อบรมนะฮะผมยังไม่ทราบทั้งหมดนะครับ เราจะแบ่งโซนอ่าโซนที่กลุ่มนักเรียนนะครับเป็นสี่โซนด้วยกันนะครับ ผมว่าน่าจะพอพอพอทราบกันแล้ว ส่วนตรงนี้ส่วนตรงนี้เนี่ยผมอยากจะมีอยากจะแชร์แต่ว่ามันแชร์ไม่ได้ครับตรงนี้ติดปัญหาเรื่องอาจจะ ภาพกระตุกหรืออะไรนะครับมัน การสื่อสารมันจะช้าลงเลยไม่ได้มีการแชร์ภาพหรือว่า หรือว่าผมจะ ตอนแรกผมคิดว่าจะแชร์การวิเคราะห์นะครับ วิเคราะห์สดให้ดูแต่ว่าตอนนี้มันภาพมันมาไม่ทันนะครับ มันทำให้ช้าทำให้กระตุกนะครับ ส่วน ระบบที่เราได้พัฒนาขึ้นนะครับก็จะจะมีการพัฒนาต่อต่อต่อไปเรื่อยๆนะครับ และครั้งนี้ก็การเปิดเปิดคอร์สครั้งนี้นะครับจะเป็นคอร์สที่สอนฟรีครั้งสุดท้ายนะครับต่อไปเราจะ ไม่เปิดฟรีเลยนะครับ ส่วนโค้ดต่างๆนะฮะโค้ดต่างๆที่ ได้ จัดทำคอร์ส ร่วมกับแอดมินโตนะฮะ ตรงนี้นะครับจะเป็นผู้ ที่รับผิดชอบนะครับเรื่องการเรียนการสอนทั้งหมดนะครับ นะฮะ มีข้อมูลหรือว่า มี ข้อข้องใจสงสัยตรงไหนก็สอบถามแอดมินนะครับที่ดูแลกลุ่มแต่ละกลุ่มได้เลยนะครับ ส่วน เนื้อหาอื่นๆนะครับ ส่วนเนื้อหาอื่นๆนั้น ก็ ถ้าเกิดได้เรียนได้ได้เรียนแล้วได้ ศึกษาไปนะครับก็ให้นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ในรูปแบบของ แท่งเทียนก็ดีนะครับแนวรับแนวต้านนะครับ หรือรวมทั้ง ระบบอื่นๆทั้งดาวโทรี่นะครับ การใช้บอลลินเจอร์หรือว่าเป็น จะตี trend line หรืออะไรก็ดีนะครับ ผมว่าตรงนี้เป็นประโยชน์นะครับ ทุก ทุกอินดี้ทุกระบบนะครับที่สอนนะคือเราเนี่ยสามารถนำหยิบมาใช้ได้ทุกตัวนะครับ ซึ่งจะเป็นแนวทาง แนวทางในการเทรดได้ดีนะครับ ทุกท่านที่อาจจะเป็นมือใหม่และก็มือเก่านะครับ ตรงนี้ การเรียนการสอนนะครับหรือว่าการเรียนรู้เนี่ยไม่มีที่สุดนะครับเราสามารถพัฒนาไปเรื่อยๆได้นะครับ เราอาจจะหยิบนะครับ แนวทางการ การที่เราแนวทางที่เราเรียนรู้ไปเนี่ยเอาไปเพิ่มเติมได้นะครับ ปรุงแต่งให้เกิดประโยชน์นะครับ อาจจะ แต่ทุกอย่างนะครับมันอยู่ที่วินัยของเรานะครับวินัยจิตวิทยานะครับ แต่ละคนอาจจะเทรดไม่เหมือนกันบางคนทำได้บางคนทำไม่ได้เพราะอะไรก็ต้องหาจุดบกพร่อง อ ของแต่ละคนนะครับหาจุดอ่อนจุดแข็ง ของตัวเราเองว่าเรามีจุดอ่อนตรงไหนนะครับ จุดที่มันผิดพลาดตรงไหนเราให้เรากลับมาทบทวนนะครับ ถ้าเกิดเราเรียนไปแล้วเราไม่ใช้ประโยชน์เนี่ย ถ้าเกิดเราทิ้งมันไปแล้วก็ตรงนี้มันก็จะหายไปนะครับ แล้วเราก็ไปเริ่มอันใหม่ๆโดยที่ทิ้งเก่าทิ้งอันเก่าไป พอเราเริ่มใหม่เราก็จะลืมมันเก่า นะครับ ให้เรากลับ อ่าเอา วิธีใช้วิธีคิด อ่ารูปในรูปแบบเก่าๆมา อ่ามาประยุกต์ใช้ร่วมกับอ่าวิธีการเทรดแบบใหม่ด้วยนะครับ ให้ประยุกต์ใช้เข้าไปด้วยกันมันจะให้ทำให้เกิดประโยชน์มากขึ้นนะครับ ส่วนการเทรดเนี่ยแต่ละแนวทางของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็ ให้ประยุกต์ใช้นะครับสิ่งที่เราถนัดสิ่งที่เราชอบนะครับ บางคนอาจจะชอบชอบใช้อ่าบอลิงเจอร์บางคนใช้ แนวรับแนวต้านนะครับบางคนใช้การดูแท่งเทียนนะครับ หรือบางคนไม่ชอบใช้อ่าในระบบที่เป็นอ่าอินดี้หรือเทรดกราฟเปล่านะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละคนนะครับ ส่วนในเรื่อง เอ็ม เอ็ม นะครับ ส่วน เอ็ม เอ็ม เนี่ย ตรงนี้นะครับ ให้ทุกคน เทรดตามความเหมาะสมนะครับที่เป็นไปได้นะครับ ถ้า เทรดในถ้าเกิด overtrade นะครับ overtrade เนี่ยต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับอาจจะรวยเร็วนะครับแต่ข้อเสียก็มีมากนะครับต้องระวังตรงนี้นะ ตอนนี้น่าจะมาประมาณเก้าสิบกว่าคนนะครับ เก้าสิบกว่าคนนะฮะ การปฐมนิเทศครั้งนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะคือผมอาจจะมาแนะนำตัวนะครับทำความรู้จักกันนะครับเพราะบางคนอาจจะไม่รู้จักผม และไม่รู้จักแอดมินบางท่านนะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยก็ ร่วมกับน้องๆนะครับสองสามคนนะครับได้ร่วมกันเปิดกลุ่มนี้ขึ้นมาตั้งแต่ ปีไหนผมจำไม่ได้แล้วเนี่ย หลายปีเลยนะครับจากกลุ่มเล็กๆนะฮะ ก็ได้พัฒนาแล้วก็เติบโตขึ้นมาเรื่อยๆจนตอนนี้เราจะพัฒนาไป ให้ ให้มัน active ขึ้นนะครับใหญ่โตขึ้นนะครับ ซึ่งจะอาจจะทำ ระบบต่างๆขึ้นมาให้ทุกคนได้ใช้กันนะครับได้ทดลองกันนะครับ รวมทั้ง อาจจะเป็นโปรแกรม เทรดก็ดีนะครับตัวอินดี้ก็ดีและรวมทั้ง ตัวโปรแกรมที่ลงในมือถือหรือ Android ก็ดีนะครับ หวังว่าต่อไปคงจะได้ใช้กันนะครับ แต่ให้อดใจรอนิดหนึ่งนะครับ มีใครจะสอบถามหรือ แชทเข้ามาคุยกันได้นะครับ ตอนนี้อาจจะได้ยินเสียงผมฝ่ายเดียวนะฮะ โอ้ตอนนี้เข้าปีที่สามแล้วนะ นะครับ ก็เราจะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับไม่หยุดยั้งนะครับ แล้วก็จะมีการเรียนการสอนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่า ต่อไปนะครับ อาจจะมีการ เก็บค่าอบรมบ้างนะครับเพราะว่า ทางเราเนี่ยได้เปิดสอนฟรีกันแต่ว่าบางท่านก็ไม่ได้ให้ความสนใจนะครับ ต่อไปอาจจะมีการเก็บค่าอบรมกันบ้างนะครับ ส่วนเรื่องการวิเคราะห์กราฟนะครับ ตรงนี้ผมไม่รู้ว่าจะกินกินเวลาไปเท่าไหร่นะครับ การวิเคราะห์กราฟเนี่ยแต่ละ คู่เงินนะครับผมจะวิเคราะห์ให้ ทุกๆวันนะครับ อาจจะไม่ครบทุกคู่นะฮะ ขอมาเดี๋ยวผมก็จะวิเคราะห์ให้นะครับ แต่วันไหนถ้าเกิดผมไม่ว่างจริงเนี่ยต้องขอขอโทษด้วยนะฮะบางทีอาจจะไม่ได้วิเคราะห์ให้นะครับ โอเคนะส่วน วันนี้ที่ผมวิเคราะห์กราฟไปนะครับ <coughs> ก็จะมีอยู่ สามคู่นะครับซึ่งจะมี คู่ของ อี ยู นะครับ จี ยู แล้วก็ เอ ยู ดี นะครับ เอ ยู นะฮะ เอ ยู นะครับ แต่ที่ผมวิเคราะห์นะคือบางทีทิศทางที่ผมวิเคราะห์ไปมันอาจจะไม่ตรงนะครับอาจจะไม่ตรงหรือว่าผิดพลาดไปบ้างก็ มีอ่า คือมันอยู่อยู่กับพฤติกรรมของราคานะครับ อ่าตรงนี้ อ่าอย่างที่ผมวิเคราะห์ไปนะครับแนวโน้มของราคาเนี่ยผมวิเคราะห์ว่าลงเพราะอะไรนะครับเพราะว่า ราคาเทรนของราคาเนี่ยมันยัง อ่าเป็นเทรนที่ขาลงอยู่นะครับถ้าเราไปดูใน time frame ใหญ่ยังเป็นขาลงอยู่นะฮะ ซึ่งราคาที่ผมวิเคราะห์ไปจะมีจุดแนวรับแนวต้านนะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็น นัยยะสำคัญที่ว่าราคาเนี่ยอาจจะการ เกิด rebound นะครับอีกรอบหนึ่ง หรือถ้าราคา rebound ไม่ผ่านนะครับมันก็จะกลับตัวลงมาทำ low เดิมนะครับ แต่ถ้าเกิดมันหลุด แนวต้าน นะครับ ถ้าหลุดแนวต้าน หรือแนว support ที่หนึ่งไปเนี่ย ราคาตรงนั้นราคาอาจจะไปยืนเหนือตรงนี้อาจจะเป็น เปลี่ยนทิศทางเป็นขาขึ้นนะครับ ในส่วนของ อี ยู นะฮะ แต่ถ้ามันไม่ยืนเหนือเหนือตัว support นะครับ support ที่หนึ่งเนี่ยราคามันก็จะลงต่อไปเรื่อยๆนะครับ นะฮะอาจจะ rebound เล็กน้อยนะครับ ส่วนคู่ของ จี ยู ก็เหมือนกันนะส่วน จี ยู เนี่ย ผมก็วิเคราะห์ว่าลงนะครับ วิเคราะห์ว่าลงนะฮะ มันจะขึ้นไป rebound ขึ้นไปแล้วก็ ทำทำ low ลงมานะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราต้องดูว่าราคามันจะหลุดตัว support ที่หนึ่งหรือเปล่า ถ้าไม่หลุดเนี่ยแนวโน้มมันจะเป็นขาขึ้นนะครับ แนวโน้มจะเป็นขาขึ้นนะฮะ ถ้าหลุดเนี่ยมันก็จะลงต่อเนื่องนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งคือ เอ ยู นะครับมีคนขอมาผมวิเคราะห์ให้นะครับผมวิเคราะห์ว่า อ่า มันขึ้นไปแล้วจะเป็นขาลงแต่ว่าตรงนี้ยังไม่แน่นอนนะครับอาจจะเป็นตรงนี้มันกำลังทำในช่วงของไซด์เวย์อยู่นะครับ ถ้าราคามันเบรกขึ้นเหนือราคาที่ผมกำหนดไว้เนี่ยมันจะเป็นขาขึ้นนะฮะแต่ถ้า มันไม่หลุดตรงที่ผม ตั้งออเดอร์ไว้นะครับตรงนี้มันก็จะลงมานะครับเป็นขาลงนะครับซึ่งมันจะเปลี่ยนเทรนจากขึ้นเป็นขาลงเลยนะครับ นะครับ ผมวิเคราะห์ไว้ใน time frame สามสิบนะฮะ นี้พอคร่าวๆนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยเพราะมันไม่เห็นอ่ามันไม่สามารถเห็นเห็นหน้าจอนะครับแชร์จอได้นะครับ ส่วน เนื้อหาอื่นๆนะครับ เนื้อหาอื่นๆนะฮะ เรื่องอการเรียนการสอนต่างๆนะครับ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนนะฮะให้สอบถามเข้ามาจากกลุ่มแอดมินและกลุ่มผู้สอนนะครับ ได้เลยนะฮะไม่ต้องเกรงใจนะครับ ส่วน วิดีโอวิดีโอชุดนี้นะครับจะไม่มีย้อนหลังให้นะครับคือเราจะ ไม่ได้เก็บบันทึก ดูย้อนหลังนะครับ เสียงอาจจะติดขัดบ้างนะครับเพราะว่าอาจจะ มันอาจจะไม่เสถียรนะฮะ ถ้าใคร มีข้อสงสัยหรือว่าอยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับระบบ นะครับถ้าผมแนะนำได้ผมจะแนะนำนะครับทาง ทางแชทนะครับสสอบถามเข้ามากันได้นะครับถ้าผมมีเวลาผมจะตอบให้นะครับ โอเคเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวส่วนเรื่องวิดีโอชุดนี้นะครับพอดีทางแอดมินขอมาว่าเดี๋ยวจะเอาลงให้ทาง ทางกลุ่มนะครับ จะเป็น วิดีโอเกี่ยวกับแอดมินนะครับ แอดมินโตนะฮะและทีมงานนะครับ เดี๋ยวให้ติดตามทาง วิดีโอเดี๋ยวจะลงกันให้นะครับ มีใคร ต้องการสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ เสียงอาจจะไปช้านิดหนึ่งนะครับ บางคน ก็บอกว่าหลุดบ้างนะครับเน็ตไม่ดีหรือว่าอาจจะค้างๆนะครับ โอเค สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมาก